สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาวเรียวโกะนะครับ วันนี้อยู่ในงาน TFE ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่บูธเรียวโกะนะครับ สินค้าปีนี้นะครับ ปลายปีตัวใหม่ๆนะครับที่มีนะครับ ก็จะมีงานตีเหยื่อปลอม หนึ่งรุ่นนะครับ เป็น high-end นะครับ เรียวโกะทอชหรือเรียวโกะทัชนะครับ ตัวนี้เป็น New Entry เข้ามานะครับ เป็น New Product อาจจะ launch ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรียวโกะทัชนะครับ ความยาว หกฟุตแปด มี สาม weight นะครับ รายละเอียดสอบถามหลังบ้านกันได้นะครับ ลายผ้าเนี่ยสีเขียวเลย ลายผ้าสีเขียวนะครับ วัสดุตัวคันโครงสร้างตัวคันนะครับ material ที่ใช้นะครับ ตัวนี้เป็น high-end นะ บอกไว้ก่อน เป็น Toray ซี เอ นะครับ material จะเป็น ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี ลองไปสืบดูได้นะครับ material ตัวนี้นะครับ ของเราเนี่ยจะมี cer นะครับ cer การันตีเอาไว้เลยว่าเป็นวัสดุของแท้นะครับ มีป้ายมีอะไรครบนะครับ นี่ลายผ้านะครับ ส่วนไกด์ที่ใช้นะครับ นอกจากไกด์ซิกแล้วนะครับ แต่ main product จริงๆเนี่ยจะเป็นไกด์ฟูจิทอไซนะครับ frame ไทเทเนียมนะครับ นี่ตัวชุดนี้สีนี้เลยนะครับ มีทั้ง bait มีทั้ง spin นะ weight นะครับ weight นะครับ จะมี M เอ็ม แอล เอ็ม เอช นะครับอ่า เอ็ม แอล นะครับ lure weight line weight เอ็ม แอล เอ็ม แอล นะครับ lure weight จะอยู่ที่น้ำหนักเหยื่อนะครับ จะใช้อยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สิบหก กรัมนะครับ line weight ของเขาที่ support ตัวคันนี้นะครับ จะอยู่ที่หกขีดสิบห้า ปอนด์ส่วนตัว M นะครับ M น้ำหนักเหยื่อ น้ำหนักเหยื่อจะอยู่ที่ สี่ถึงยี่สิบ กรัมนะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับ line weight จะอยู่ที่ แปดถึงสิบหก ปอนด์ส่วน เอ็ม เอช เอ็ม เอช นะครับอ๋อขออภัยด้วย เอ็ม เอช เอ็ม เอช ขอหาก่อนแป๊บหนึ่งครับ เอ็ม เอช จะเป็นตัวนี้นี่ lure weight นะครับ น้ำหนักเหยื่อที่คันตัวนี้ดีดๆเด้งๆนะครับ ก็จะอยู่ตั้งแต่ length ห้า กรัมถึง ยี่สิบแปด กรัมนะครับ line weight จะอยู่ที่แปดขีดยี่สิบสี่ ปอนด์นี่ตัวนี้เป็น เอ็ม เอช นะครับ เอ็ม เอช คือแข็งสุดนะครับ รองลงมาเป็น weight M นะครับ รองลงมาก็เป็น เอ็ม แอล เอ็ม แอล คือเล็กสุดนะครับ มี สาม weight นี้นะครับ bait มี spin มี main product ก็จะเป็นฟูจิทอไซนี่ประมาณนี้ตัวด้ามนะครับ เป็นงาน custom สั่งผลิตได้นะครับ น้ำหนักตัว blank เนี่ยบอกไว้เลยว่า ไม่ถึงแปดสิบน้ำหนักตัว blank นะไม่ถึงแปดสิบกรัมไม่ถึงขีดนะครับ ไม่ถึงประมาณประมาณไม่เกินอ่ะไม่เกินน้ำหนักรวมประกอบเบ็ดเสร็จนะครับถ้าเป็น ฟาแอร์ tall size นะครับ tall size จะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัม นะครับทั้ง bait ทั้ง spin นี่ประมาณนี้ อันนี้คือสินค้าตัว ตัวใหม่นะครับ นี่ตัวชุดนี้ ตัวต่อมานะครับเป็นงาน jig แล้วกันอ่าเป็นงาน jig ของปีหน้านะครับ ของปีหน้า New Entry ปีหน้านะครับ สีฉูดฉาดมากสีตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือตัวด้ามเรียวๆเล็กๆนะครับเทียบกับนิ้วแล้วกันอ่า ตัวนี้กำลังทำกันอยู่ ตัวนี้กำลังทำกันอยู่นะครับ นี่ บูบลาวบ๊อบบี้บลาว ไม่ใช่บูบาวนะบ๊อบบี้บลาว ตัวนี้ ใครที่ชอบ navy นะครับแนะนำตัวนี้เลยตัวที่สองตัวเลือกตัวที่สอง ปีหน้านะครับตัวนี้ มีหลาย weight นะครับตัวนี้เด้งเลย อารมณ์เหมือนใช้ solid แต่ไม่ใช่คัน solid ครับตัวชุดนี้ นี่ material เป็นกาไฟครับชุดนี้ มีทั้ง bait ทั้ง spin นะ นี่ทรงประมาณนี้นี่ เป็นฟูจิ O-ring นะครับตัวชุดนี้นี่ประมาณนี้ตัวชุดนี้เป็นงาน jig นะครับ แล้วก็แนะนำตัวใหม่ ตัวใหม่เป็นงานป๊อปนะครับ popping งานป๊อปนะครับ เป็นเรียวโก จี ที กาก้าเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเป็นลาย ลาย coating coating ทำสีนะครับจะไม่ใช่เป็นลายผ้าแล้วนะทั้งเส้นเลยเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้าความแตกต่างเดี๋ยวไปดูหลังบ้านก่อนเสียงค่อนข้างดังขออภัยนะครับ ตัวนี้นี่สีฟ้าฟ้าน้ำเงินแบบนี้ ไกด์เป็น เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น นะครับ นี่ เป็นทรง เอ็ม เอ็น ทั้งหมด งานป๊อป ข้อดีของคันตัวนี้นะครับ เวลาเราส่งเหยื่อเนี่ยจากกาก้าเวอร์ชันเดิมนะครับคันจะค่อนข้างแข็ง แต่ส่วนของเวอร์ชันตัวใหม่นะครับ จะมีท่อนปลาย นี่กดลงนะครับอย่างคันตัวนี้ weight สี่แปด พี สี่แปด นะครับนี่ ความยาวแปดฟุตสาม ลายอ่า lure weight จะอยู่ที่ max ร้อยห้าสิบกรัม ไว้ตีเหยื่อนะครับ ไว้ตีเหยื่อส่งกำลังเหยื่อ เวลาเราตี ไม่ต้องออกแรงเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะสวิง สวิงตามน้ำหนักเหยื่อได้เลย ตีง่ายกว่าของเดิมบอกเลย ตัวป๊อปคันตัวนี้นะครับ จี ที Gaga ตัวด้ามนะครับ เป็นคันสองท่อนนะครับ ต่อโคน จอยช่วงนี้นะครับ อ่า จี ที Gaga มีหลาย weight ครับตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดู weight ตัว จี ที Gaga มี พี อี สามหกโทษโทษครับ มี พี อี สามหกนะครับ สามหกตีเหยื่อ max อยู่ร้อยยี่สิบห้ากรัม
ผมจะใช้ตัวเบ็ดของโชกุนนะครับ เบอร์สิบเอ็ดรุ่นสิบสองรุ่น
ตัว พี อี หกแปด max อยู่ที่สองร้อยกรัม
ใช้ลูกเล็ก พอแล้ว ส่วนคันนะครับก็จะเป็นคันพี
สี่แปดเมื่อสักครู่อยู่ที่
อี
max ร้อยห้าสิบกรัมนะครับ
อยู่นะครับ
นี่อันนี้สี่แปด
สีได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ
พี อี หกสิบ
สิบห้าปอนด์นะครับ
พี อี หกสิบบอกไปแล้วนะครับสองร้อยกรัม นี่จะมีรู้สึกจะมีสาม weight นะสามหกสี่แปดแล้วก็หกสิบอันนี้มาโชว์ในงานนะครับ ใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับ ความยาวก็แปดฟุตสามนะตัวชุดนี้ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นงานคันไฟฟ้านะครับ คันไฟฟ้าปีใหม่ของเราจะทำเป็นแบงค์สีขาวด้วย ปี สองพันยี่สิบสี่ งานพันลาย custom ในไทยนะครับ ตัวชุดนี้ ตัวชุดด้าม เป็นเนื้อ blank สีขาวนะครับ เป็นเวอร์ชั่นคันเรียวโกเบเกม เป็นเวอร์ชันเรียวโกเบเกมนะครับ นี่พันลาย ตัวสีขาวนะครับ ส่วนเวอร์ชั่นเก่า จะเป็นสี blue สีฟ้าน้ำเงินเข้มๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเบเกมนะ พี อี สามหกอะไรประมาณนี้นะครับ แบกเหยื่อประมาณหนึ่งโลนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Horizon Horizon ก็จะเหลือสองสีนะครับ ทางบริษัทจะเหลือสองสีนะ นี่เป็น Heavy Guide นะครับ ส่วนเบเกงก็จะเป็น แอล ซี Guide ทรงประมาณนี้ อันนี้คือ product ปีหน้านะครับ ส่วนตัวปัจจุบันนี่ ตัวด้ามเบเกมนะครับ งานคันไฟฟ้า ประมาณนี้นะอ่า ชอบใจตัวไหนติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ชุดนี้เป็นงานตัวใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ